สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเอ่อเขาทำพาเลทเด้อครับ นี่ ผลิตพาเลทไว้ใช้เองในโรงงาน หาเก็บเศษไม้เก่าเอามาใช้ประโยชน์ เอามาเฮ็ดพาเลทไว้วางของ นี่พอแต่ผ่าไม้ผ่าหยังแล้วก็เอามาเรียงเอามาวัดตามระยะ ก็อัดน็อตเกลียวปล่อย เฮ็ดไว้ใช้เองครับ ท่านใดมีไม้หลายๆ นี่เอามาเฮ็ดไว้ใช้เอง นี่ก็ผ่าไม้ครับนี่ หาเก็บไม้เก่ามาก็เอามาผ่า ผ่าได้จำนวนตามที่เฮ็ดขนาดความกว้างความยาวของพาเลทเนาะ ตามนั้นแหละ เฮ็ดไว้ใช้เองครับ ทำไว้ใช้เอง ทำไว้ใช้เอง ผลิตไว้ใช้เอง ก็เฮ็ดบ่ยากเดะล่ะครับ เฮ็ดง่ายๆอยู่เดะล่ะ เห็นเขาเฮ็ดเวลาไปซื้อมาตามที่เขาขายเขาเอาไอ้ ไอ้ไม้ต้นฉำฉาที่มาเฮ็ดอะมัน มันบ่ค่อยแข็งแรงนะ นี่ก็เลยเฮ็ดไว้ใช้เองครับ ใช้ไม้แก่นแก่นมาผ่า ไม้เก่าเก่าเอามาผ่าเอา เฮ็ดเอา พาเลทไม้ พาเลทไม้นี่ มันก็จะมีทั้งพาเลทพลาสติก พาเลทไม้เนี่ยเนาะ ครับ เอาไว้เท่านี้เนาะครับ คลิปนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กินนมลูกเลยไปแล้วมั้ง